ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผม ผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่อง โดยที่ผมทำมันลงมือทำ แต่ว่ามีเรื่องที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วผมก็คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจที่ได้เห็นลูกๆทั้งสี่คนเติบโตขึ้นมาอย่างดี ส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้ น้องวันใหม่ คนที่แม่รัก แล้วก็เป็นห่วงมากที่สุด พวกเราสามคนอยากบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ พี่ชายทั้งสามคนของเขา ดูแลอย่างดีแน่นอน คอยมองจากข้างบนนะแม่ รักแม่นะ รักมากๆ ขอบคุณครับ